สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันอังคารนะคะ เวลาบ่ายสองโมงกับคลิปอัปเดตพลังงานความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาเนาะ อ่าแล้วก็มีหลายคนที่ถามมาเรื่อยๆเลยว่าคลิปนี้ดูยังไงก็คือไม่ใช่ pick a card นะคะ ไม่มีกองให้เลือก มันมีอันเดียวรวดเดียวจบเลย แล้วก็ตอนท้ายคลิปก็จะมีเรื่องข้อความของเขาที่เขาอยากจะบอกคุณมาเติมให้ด้วย แล้วก็ดูได้ทุกราศีเลยค่ะ เป็นว่าสถานการณ์ที่มันตรงคุณก็ไปปรับใช้ได้เลยเนาะ สถานการณ์ในที่นี้ก็คือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอ่ะถ้าชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องมาดูเนาะ แต่ถ้าจะดูเป็นกำลังใจเพิ่มยอดวิวก็ได้นะคะเนาะเป็นเพื่อนกัน อ่ะดูซิพลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะรีบอัดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทำธุระข้างนอก ไม่ได้ออกนอกบ้านมาเป็นเดือนๆแล้ว <laughs> เลยจะต้องออกไปทำธุระบ้างเปิดหูเปิดตาก่อนที่จะประสาทเสียนะคะ <laughs> อ่าโอเค พลังงานในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ โอ้ Six of Pentacles upright อืม แล้วก็ Queen of Swords Reverse Nine of Pentacles upright และดูเหมือนว่าเขาก็จะยังโสดอยู่จริงๆนะคะ คนคนนี้โสดจริงๆจังๆ Temperance upright โสดแล้วก็ไม่รีบ <laughs> โสดและไม่รีบนะคะ ย้ำว่าไม่รีบ Four of Cups Reverse ค่ะ อ่า แล้วก็อะไรอีก The Tower Upright อ่า แล้วก็ Ten of Pentacles Reverse น่าจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะ เท่าที่ดู ปัญหาอะไรใหญ่ๆที่ต้องไปสะสาง Four of Swords Reverse ด้วย อืม ว้าว Three of Swords Upright อ่า ใบสุดท้าย Nine of Cups Upright โอเคนะจ๊ะ วันนี้พลังงานก็คือว่า คนคนนี้น่าจะมีตอนนี้น่าจะกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ อะไรบางอย่างในครอบครัวเขาที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนด้วยอีกต่างหาก เขาอยากจะบอกคุณว่าเขายังไม่ได้ปฏิเสธรักคุณไปนะคะ เพียงแต่ณตอนนี้อยากให้คุณอดทนไว้นิดนึง ดูเหมือนไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่ด้วย แล้วถึงคุยกันก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะตามไพ่ขึ้นมา เขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน balance กันมากกว่านี้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเขาเอง เขาค่อนข้างชื่นชมคุณนะคะ ตามลักษณะไพ่ ดูเหมือนว่าคุณน่าจะอยู่ของคุณเองได้โดยที่ไม่ได้ต้องไปพึ่งพาใคร เดี๋ยวเราขอเปิดพลังงานของคุณขึ้นมาชัดๆเลยดีกว่า จะได้ไม่สับสนเนาะ อ่า โอ้ Queen of Wands ไม่แปลกใจทำไมเขามองคุณดีๆตามภาพรวมนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีอำนาจ อำนาจดีแล้วก็ Ten of Swords เอ้ย ไม่ใช่ Ten of Wands Reverse แต่เขาไม่อยากให้คุณมองว่าปัญหา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปเรียบเรียงคำพูดใหม่ขออีกใบหนึ่งก่อนดีกว่า อ่ะ Ace of Cups โอเค พลังงานคุณก็คือ สิ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณในตอนนี้ก็คือเขามองว่าตัวคุณเองคุณอยากเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ น่าจะเป็นกับเขานี่แหละ แต่เขาไม่อยากเอาตัวเองไปเป็นภาระของคุณนะคะ ถามว่าคนคนนี้ยังโสดไหมยังโสดค่ะ ยังดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ได้ดูขัดสนเรื่องเงินทองเรื่องอะไร และที่สำคัญดูเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรอบคอบมากๆ คนคนนี้ไม่อยากทำอะไรลงไปแล้วมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ ดูตามไพ่เลย เออ ดูคุณแต่เรายังมั่นใจนะว่าเขาจะกลับมา อันนี้ไม่ได้ขายฝันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Take Action มี Knight of Cups มา ปิดท้ายดังนั้นคนคนนี้จะกลับมา แต่อาจจะช้านิดนึง อาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คุณต้องการ เพราะว่าเหตุการณ์ในตอนนี้ปัญหาต่างๆนานา คุณคุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ชัดเจนมากจนเกินไปหรือเปล่าจนคุณเอาทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไปเป็นภาระของตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ เขาไม่อยากเอาตัวเองไปเป็นภาระของคุณ ให้คุณปล่อยวางแล้วก็พักผ่อนไปก่อน ประมาณว่าเขาจะดีใจมากเลยถ้าคุณไปโฟกัสที่ตัวเอง เพราะว่าไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเขาก็ค่อนข้างชอบแล้วนะ พลังงานคุณก็คือเป็น Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะ ราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานที่มีไฟลุกเลยก็ค่อนข้างแบบ passion สูงมากๆ แล้วอีกอย่างก็คือ ตัวเขาเองเขาก็มองว่าตัวคุณเป็นสเปคเขามากๆด้วยเช่นกัน แต่ที่มันเกิดขึ้นคือช่วงนี้อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือคุยกันน้อยลง เพราะว่ามันเหมือนมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นละอะเนี่ยในครอบครัวเขาหรือไม่ถ้ามันไม่ใช่ครอบครัว มันเป็นไปได้ว่าคุณกับเขามานั่งทะเลาะกันโดยการที่คุณไปถามหาความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะพักไปก่อนเพราะว่าเขายังให้เราไม่ได้ นั่นแหละแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ให้เลยเพียงแต่ไม่ใช่ตอนนี้มันอาจจะช้านิดนึง แต่ตามไพ่คือคุณไพ่ Queen of Wands เป็นไพ่ที่จริงๆค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ ถ้าคุณเอาแต่ใจตัวเองแล้วคุณไปกดดันเขาอยากได้ความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆไวๆอ่ะให้เลิกทำอันนี้น้อยคนมากที่จะยอมรับก็จะมีเรื่อยๆแหละที่มาคอมเมนต์ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ก็มีอีกเยอะที่มาคอมเมนต์เถียงว่าไม่จริง อันนี้แอบหัวเราะนิดนึง คนเรานะคะ อย่างที่เราเคยพูดไปคลิปอื่นๆ หนูไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการกดดันเขาเลยค่ะ หนูแค่โพสต์เพลงแล้วก็เป็นเพลงที่เราเคยชอบร่วมกัน นั่นแหละค่ะเขาเรียกกดดัน เพราะฉะนั้นเลยถ้าอยากได้ความสัมพันธ์กับคนนี้มากๆ ปล่อยเขาไปพักผ่อนก่อน เพราะตอนนี้เขาก็น่าจะทำอะไรของเขาเยอะมากๆ แล้วไม่ได้พักผ่อนใดๆเลย ดูเหมือนเป็นคนที่เหนื่อยมากด้วยซ้ำน่าจะทำนู่นทำนี่เยอะ งานการน่าจะเยอะเพราะว่า ดูเป็นคนที่ค่อนข้าง independent เป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใคร ดังนั้นคนคนนี้จะมีอีโก้แรงเป็นพิเศษ คนอีโก้แรงคนศักดิ์ศรีแรงส่วนมากเลยนะคะ ไม่ชอบให้ใครไปเร่ง ถ้าคุณไปเร่งเขาปุ๊บ ไม่ว่ารูปแบบใดก็ตามนะ อาจจะใช้ข้อความต่างๆที่มันฟังแล้วมันดูแบบเฮ้ย ทำไมรีบจังเลยนึกออกไหมมันจะเป็นการที่ผลักให้เขาไปไกลแล้ว ในลักษณะที่เขารู้สึกว่ามันกดดันจนเกินไปจนกว่าที่เขาจะรับไหวเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ที่สำคัญนะเขาอยากให้คุณอดทนหน่อย เรียนรู้กันไปก่อนมันเหมือนยังไม่ได้รู้จักนิสัยกันดีพอเลยด้วยซ้ำตามที่ไพ่ขึ้นมา ดูผิวเผินมากต่อให้รู้จักกันมาสามปี แต่คุยกันน้อยก็ไม่ได้หมายความว่ารู้จักกันดีนะคะ กาลเวลาไม่ได้บอกอะไรว่ามันจะเป็นการที่ทำให้เขาสนิทกับเรา เวลามันก็คือเวลาแต่ปริมาณในการคุยด้วยก็ส่วนหนึ่งเนาะ อ่ะ Seven of Cups ค่ะ Upright คนคนนี้น่าจะไม่ชอบเรื่องดราม่า นี่เลย นี่แหละคือปัญหาเนี่ยอ่ะ Nine of Swords คุณเอ้ยอ่ะ อันนี้เราไม่ได้โทษคุณนะคะ แต่ถ้ามันตรงเอาไปปรับใช้ ถ้ามันไม่ตรงปล่อยผ่านไปไม่ต้องเกรี้ยวกราดหรือคอมเมนต์ด่าเนาะ ไพ่มันขึ้นมาว่าตัวคุณเองน่ะ คุณเป็น drama king หรือ drama queen สำหรับเขา เพราะบางสิ่งบางอย่างที่คุณสื่อสารออกไปอ่ะอาจจะเป็นวิธีการพูดหรือการโพสต์ต่างๆ ที่สื่อสารออกไป มันเป็นในรูปแบบที่เหมือนสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจนเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวเขาถึงต้องถอยออกมาก่อน ดังนั้นถ้ามันไม่ตรงนะคะ อย่างที่บอกไปไม่ต้องคอมเมนต์ด่าเพราะมันคือดวงรวม อย่าอย่าอย่าเกรี้ยวกราด เพราะการที่คุณเกรี้ยวกราดแบบนั้นมันเป็นการแสดงออกชัดเจนแล้วว่าโอเค นี่คือการ confirm ว่าคุณเป็น drama king drama queen จริงๆ เข้าใจไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ดวงรวมเราขอพูดกลางๆว่า ถ้าคุณยังไม่ได้ทำอย่าไปทำมันไม่มีใครชอบการกดดันบนโลกนี้ คนคนนี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้พลังงานไม่ตลกเลยนะคะ อ่านตลกไม่ได้เพราะเขามาแบบเครียดมากเลย มาแบบเครียดมาแบบจริงจังเนาะ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> อ่ะ The Lovers มันยังพอเป็นไปได้อยู่นะจ๊ะ ใจเย็นๆ เนาะ นี่เขาก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่เขาแค่ต้องการให้คุณไปปรับเปลี่ยนอุปนิสัย ไม่เชิงเป็นอุปนิสัย ปรับเปลี่ยนอารมณ์มากกว่าเพราะไพ่มันมีแต่เรื่องอารมณ์ขึ้นมา อยากให้คุณใจเย็นกว่านี้ อยากให้ลดความเอาแต่ใจลงกว่านี้ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันไม่พร้อมก็คือมันไม่พร้อมจริงๆ แต่อย่าลืมอย่างที่บอกความ เป็นไปได้มันยังเหลือแต่เราต้องปรับอารมณ์นะ Nine of Cups แล้วก็ The Lover มันยังมี แล้วที่ที่ดูจากไพ่คนคนนี้อาจจะยังอายุน้อยกว่าคุณแล้วภาระหน้าที่การงานมันเหมือนคนเพิ่งเริ่มต้นชีวิต ดังนั้นเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าเราเริ่มต้นมาเยอะแล้ว แล้วเขาจะต้องพร้อมเหมือนเรา บางคนเขายังไม่พร้อม ห้าสิบ ก็ยังไม่พร้อมก็มี เราอายุน้อยกว่าหลายๆคน เอาพูดตรงๆเลยนะ เรารวยกว่าหลายๆคนอีก เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันว่า เฮ้ยเขาอายุเท่านั้นเขาต้องรวยเท่านี้ ไม่ใช่ มันอยู่ที่โอกาสแล้วก็การแสวงหาด้วย ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่คนคนนี้ต้องการก็คือเขาไม่อยากทำร้ายคุณเลย ดังนั้นคุณต้องหยุดทำร้ายตัวเองก่อน โดยการที่ไปกดดันเขาในรูปแบบต่างๆนะคะ เพราะเขาก็ยังมีใจให้เรา แต่มันมีใจในรูปแบบที่ยังไม่ได้วางแผนมากมายถึงขั้นคบกันแต่งงแต่งงานขนาดนั้น เพียงแต่มันเป็นการวางแผนในรูปแบบที่ว่าโอเคนะ เรารู้จักกันมากขึ้น เรามีความสัมพันธ์แบบ give and take เราให้คุณไป ห้าสิบ คุณให้เรามา ห้าสิบ คนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องเอาเปรียบกัน แล้วก็เรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อน ดูว่าเอ่อรูปแบบความสัมพันธ์ที่เราต้องการคืออะไร เราเคยถามคนคนหนึ่งอ๋อจริงๆไม่ใช่คนคนหนึ่งหลายคนเลยว่า ideal relationship ของคุณคืออะไรก็คือ เอ่อรูปแบบ ความสัมพันธ์ที่คุณต้องการน่ะเป็นยังไงแบบไหน ตอบเราไม่ได้ เราเลิกคุยเลย รู้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีอนาคต เพราะอะไรรู้ไหม แค่สิ่งที่ตัวเองต้องการยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ดังนั้นการที่จะคุยต่อมันเป็นเรื่องเสียอนาคต เสียเวลาเวลา คนคนนี้เขาอยากวางแผนอนาคตกับคุณโดยการที่มองหารูปแบบความสัมพันธ์ที่เราทั้งคู่ชอบและมันมาลงกันพอดี เพราะฉะนั้นมันจะช้าหน่อย เพราะมันจริงจัง อะไรที่มันรวดเร็วมันมักจะจบไว อย่าลืมนะคะ เราจะพูดตลอดเลย มีคนมาดูดวงบ่อยมาก เจอกันที่สองเดือนค่ะ คุยกันจึ้ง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 กันแล้วเรียบร้อย จากนั้นจบไปแล้วเขาก็หายไปเลย แล้วเราก็จะถามว่าจำได้ไหมคะ เวลาที่เราอัดคลิปแล้วเราบอกว่า อะไรที่ช้าๆมันมักจะชัวร์กว่า เพราะว่าคนคนนั้นเขาน่าจะมีความรอบคอบมากกว่าคนปกติทั่วไป เพราะถ้าอะไรมันไวเกินไปคุยกันสองสามคำแป๊บหนึ่งนะเจอกันแล้วก็ไปมีอะไรกันน่ะ มักจะจบไวเสมอ เพราะว่าดูแล้วไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนคนนี้กลับมาย้ำที่เดิม เขา พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่เป็นการทำร้ายคุณดังนั้นหยุดทำร้ายตัวเองนะคะ โอ้ยเค มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความดีกว่าว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเราบ้างเนาะ จริงนะคุณมันคือความสำคัญนะการวางแผนรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เราอยากมีอ่ะมันคือความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราต่างวัฒนธรรมกันต่างภาษาต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย มันต้องคุยกันค่ะ ว่าเราต้องการรูปแบบความรักในรูปแบบไหน แล้วก็อย่างที่เราบอกไปเราเคยถามคนหลายๆคนที่เข้ามาจีบเราพอตอบไม่ได้เราไปเลยไม่คุยเลยมันเสียเวลาชีวิตจริงๆ คือคนแบบนี้ไม่มีอนาคตให้ละพูดตรงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่นะคะ สักสิบใบเนาะน่าเห็นไหมเราบอกไหมเมื่อกี้เราพูดไหมว่าเขาอะกำลังวางแผนเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคต แล้วไพ่มันก็ขึ้นมาว่าเขาอะคิดด้วยนะ จินตนาการด้วยนะว่าความสัมพันธ์ที่เรามี แล้วถ้าวันหนึ่งเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันจะเป็นยังไง นี่คือการวางแผนค่ะ อืม เราชอบพลังงานวันนี้มากๆเลย มันคือการวางแผนชีวิตที่ดีมากๆ แล้วเขาก็ไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้กับใครเลย ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นมันเป็นความรู้สึกครั้งแรกเลยที่เขาเจอ มันก็เลยเหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนมหัศจรรย์ เราคิดว่าคุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างเยอะ ดังนั้นเขาก็ต้องคิดเยอะเป็นธรรมดาว่าไอ้ความแตกต่างตรงเนี้ย มันจะต้องวางแผนรูปแบบความสัมพันธ์ยังไงให้มันไปต่อกันได้นะคะ อ่ะเขารอเวลาที่ใช่ ในการเข้าหาคุณนั่นแหละ ในการที่ทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาคู่ควรที่จะได้รับความรักแบบที่คุณให้เขาหรือเปล่าเนาะ เขาคิดว่าบางครั้งเขาก็เดินจากไปเลยก็ได้นี่ แค่แค่ก็แค่ลืมคุณไป แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเขาก็ คิดถึงคุณลืมคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะ อ่ะเขาผลักดันคุณออกไปก่อน เพราะว่าเขารู้ว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเมื่อกี้ไพ่ทาโร่ก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากทำร้ายคุณ แต่คุณต้องหยุดทำร้ายตัวเองโดยการไปกดดันเขานะคะ อืม โอเค ตอนนี้เขากำลังโฟกัสอยู่ที่เรื่องการงานการเงินแล้วก็ชีวิตของเขาโดยเป็นหลักนะคะ เหมือนไหมเมื่อกี้เหมือนไพ่ทาโร่เลยเนาะที่บอกว่าวางแผนชีวิตดีมากๆคนคนนี้ อ่าแล้วก็เหมือนกันอีกก็คือว่าอดทนกับเขาหน่อย ใช้ความอดทนมากหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเอง มันช้าแต่มันดี อืม เขาไม่รู้ว่าวิธีการเข้าหาคุณที่ดีที่สุดคือวิธีการอะไร เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาเข้าหาคุณ หยุดความเกรี้ยวกราดลง เพราะว่าดูพลังงานคุณค่อนข้างเกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแหกปากด่าใครนะ แต่พลังงานที่ส่งออกมาคือเหมือนงงอแงตลอดนึกออกไหมเอ่ย งอแงแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นทำตัวเองให้ดูพลังบวกเยอะๆเข้าไว้เขาจะได้กล้าเข้าหาเรานะคะ อ่ะเขาไม่ได้อยากให้คุณจากไป แต่แค่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับมันดี เอออย่าไปงอแงมากเนาะพลังงานในวันนี้พลังงานคุณงอแงมากๆเลยเอาจริงๆนะ เราเหรอเป็นห่วงเป็นห่วงเวลาคนมาดูดวงส่วนตัวแล้วมาแบบนี้พลังงานแบบนี้คือน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ โอเคมาเราขออนุญาตเป็นเขาในการพูดคุยกับคุณเลยแล้วกันนะคะจะได้ง่ายกว่านี้เนาะ โอเคเริ่มกันเลยค่ะ เธอรู้ไหมว่าเราอ่ะจินตนาการเรื่องของเราทั้งคู่ด้วยนะว่าถ้าเราทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยพอเรามาเจอเธอแล้วความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นมา มันทำให้เราเหมือนหลุดไปอยู่อีกที่ที่หนึ่งที่เราไม่เคยไปพบไปเจอมาก่อน ตอนนี้เรากำลังรอเวลาที่ที่เหมาะสมในการเข้าหาเธออยู่ แต่เราบางทีอ่ะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าสิ่งที่เราเป็นน่ะ เราคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆจากเธอแล้วหรือยัง เราเคยคิดว่าบางครั้งการที่เราก็แค่เดินจากไปแล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเธอไว้แค่ตรงเนี้ย มันน่าจะง่าย เหมือนกับที่เราเคยทำกับคนอื่นนั้นมันง่ายมากเลย แต่พอเอาเข้าจริงๆทำกับเธอแล้วมันทำไม่ได้ เราผลักดันเธอออกไปก่อน เพราะว่าเราไม่อยากทำร้ายเธอ เพราะมันจะต้องคงมีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เราต้องทำร้ายเธอไปโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน ณ ตอนนี้เลยอ่ะ เรากำลังโฟกัสอยู่ที่เรื่องเงิน เรื่องการเงินต่างๆ แล้วก็เรื่องความมั่นคงในชีวิตของเรา อดทนกับเราหน่อยนะ มันอาจจะเหมือนแบบว่าดูช้าหน่อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดีขึ้นมาแล้ว ค่อยๆดีขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการที่ที่ดีที่สุดในการเข้าหาเธอมันจะต้องทำยังไง แต่เราก็พยายามคิดอยู่ว่าเราควรจะทำตัวยังไงดีเข้าหาเธอยังไงให้มันดูดีให้มันเหมาะสมที่สุดเหมือนกัน เราไม่ได้อยากให้เธอจากไปจากชีวิตของเราเลยนะ แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดี เพราะดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแน่นดูอึดอัดไปหมดเลย ดังนั้นเราขอร้องอยู่อย่างหนึ่งนะ อย่ากดดันเราต่อไป เพราะเราจะกลับมาหาเธออยู่นะคะ โอเคนะคะไพ่วันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เราชอบพลังงานแบบนี้เพราะเรามีความรู้สึกว่าคนแบบนี้มีการวางแผนมีอนาคต เพราะคนที่ไม่วางแผนอนาคต ไม่มีการวางแผนใดๆเลยไม่โอเค ไม่โอเคจริงๆ เราเจอมาเยอะมากนี่แหละคำถามที่คนถามเรามาตลอดทำไมคุณเทนี่ยังเป็นโสดคะทำไมน้องเทนี่ยังเป็นโสด ก็ผู้ชายที่หนูเจอมาแต่ละคนนะคะพี่ มันไม่มีอนาคตเลย มันคิดว่างานการมันดีแล้ว แต่มันไม่เอาอะไรเลยสักอย่าง แค่ถามเรื่องความสัมพันธ์ต่อไปอะรูปแบบความสัมพันธ์ที่วางไว้คือยังไง ไม่รู้มีแฟนแล้วค่อยคิด อ่ะแล้วถ้าแฟนอยู่ไกลจะทำยังไง ไม่รู้มีแฟนแล้วค่อยคิด อืม เข้าใจเลยค่ะ ว่าคนเราบางทีอยู่แค่ในโลกแคบๆของตัวเอง เพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้เราเลิกคุยให้เขาอยู่ในโลกแคบๆของเขาต่อไป ดังนั้นคุณนะเราดีใจด้วย ค่ะขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้กล้องดับไปเพราะว่าแบตเตอรี่หมด <laughs> เราก็จะจบคลิปอยู่แล้วเชียวเอาเป็นว่าที่เราพูดค้างไว้ก็คือ เราแอบดีใจแทนทุกคนเลยนะคะ ที่ว่าเจอพลังงานแบบนี้ แล้วถ้าเขามีความคิดแบบนี้จริงๆนะคะ มันจะดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะกับเขาอะ ไปต่อกันได้เรื่อยๆ ในรูปแบบที่คุณทั้งสองคนมาคุยแล้วถูกใจกันนั่นแหละเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ <laughs> พลังงานในวันนี้ก็ค่อนข้างดี เราชอบนะ เพราะดูเป็นผู้ใหญ่ อ่ะ มิลานร้องทำไมลูก แป๊บนึงนะคะ ลูกร้อง อุ๊ย อุปสรรคเยอะจังเลย แป๊บนึงนะคะ แม่จะเสร็จแล้ว ขอแม่เปิดไพ่อีกสามใบสุดท้ายนะครับ ลูก มีลูกน้อยค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกเป็นแมว เมื่อกี้นะ มันจะจบคลิปอยู่แล้ว มันไม่ควรที่จะตัดไปเลยด้วยซ้ำนะ อีกนาทีสองนาทีเนาะ โอเคค่ะ อ่า free yourself อ่ะ อย่างที่พูดมายืดยาวทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนั่นแหละเนาะ อย่าไปกดดันเขามาก ปล่อยวางแล้วก็หาอะไรสนุกสนุกทำไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ อย่างน้อยๆคุณก็ได้เจอคนที่เขารู้จักคิดอะไรเรื่องอนาคตบ้าง อ่า new love new love ก็อาจจะเป็นตัวเองนี่แหละที่ไปค้นพบว่าสิ่งที่เราควรจะมีมากที่สุดคือการรักตัวเองที่สุดก่อนเลยนะคะ เขาก็หาเงินอยู่เนาะคนคนนี้ อ่า chemistry เคมีก็ยังเข้ากันจำได้ไหมเอ่ย ที่เราบอกว่าเขาอ่ะมองว่าคุณเป็นสเปคเขามากๆ ดังนั้นไปทำให้มันเป็นสเปคมากกว่าเดิมโดยการที่พัฒนาความสวยความหล่อตัวเองมากไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดสวยเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ใครที่ดูมากันสักพักหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ มันขึ้นมาว่าคนดูเยอะเลย แต่ว่าคนกดติดตามอ่ะมีแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะฉะนั้นติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เวลามีคลิปอะไรขึ้นมาก็จะได้มาดูกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาดูโฆษณา แล้วก็สนับสนุนค่าอาหารแมวให้จนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย